ผมณรงค์ฮะเป็นหัวหน้าเขานะครับผม
คุณกำลังจะทำอะไรนะคะ
เขาเรียกร้องครับผมเขาบอกอยาก
ลองลองปากกาใช่ไหมคะ
ครับผมเขาอยาก
ว่ามันออกใช่หรือเปล่าใช่ไหม
ครับเขาอยากจะจุดเปลี่ยนของชีวิตนะครับ
โอเคตอนนี้เวลาอยู่เท่าไหร่คะ นาฬิกาค่ะ
เที่ยงคืนพอดี
เวลา
นาฬิกา
ค่ะ
เที่ยงคืนศูนย์นาทีเลยครับผมเป๊ะเลยฮะอ่ะโอเค
โอเค โอเคตามเวลานี้นะคะ
ครับผม
เราจะทำ
ทำการเพ้นท์
ก็แค่แบบ
เพ้นใช่ไหมคะ paint paint ที่มือ
น้องเขาอาจจะกลับบ้านไม่ถูกนะครับผม เราแค่จะบอกว่าเขาชื่ออะไรทำงานที่ไหนยังไงนะครับผม
เขาชื่อเขาชื่ออะไรนะคะ
ตามนี้เลยฮะผมพยายามสลักชื่อเขา
มือคุณบังอยู่อะค่ะ
โอเค
ชื่ออ๋อ
B O M
yeah
ใช่แล้ว
B
ไม่รักไม่ทำนะฮะเดี๋ยวว่าจะกลับไปถึงบ้านนะครับผม ครับ
อยากได้คำว่าอ้วนตรงแก้มด้วยอะค่ะ
ไม่มีปัญหาครับผมจัดให้พี่ได้ว่า
ผู้ร่วมขบวนการคนณรงค์นะคะ แล้วก็เมียคนณรงค์ค่ะ ขาดไม่ได้เลยแพตตี้แสนสวยของเรา
โอ้โหมีขยับไม่ด้วย
แล้วก็
เจ๋งว่ะ
โอเคนะคะ ครบ